สวัสดีตอนเ้าค่ะวันหยุดค่ะวันหยุดวันหยุดเราก็เข้าสวนเนาะค่ะเนาะบเบงแดดออกบ่ก,กี้มือค่ะพักเกิดการเจริญเติบโต,ตแบบเร็วมือนี้มาสวนก่อนสิไปกระถ่อมเนาะค่ะเนาะมาเบง่าค่ะว่าเพชรมีพักแนวแน่ตอนนี้จะโคดน้ำโคดน้ำเส็จแล้วเพชรกาจังสีตัดต้นเบรนเนชเลหรือว่าต้น ตำแหน่ฝรั่งค่ะมาไวในค้องค่ะในค้องพักของเพชรเพื่อที่จะเป็นปุ๋ยนะะเนาะค่ะเนาะเบิง่าเบิงพักตอนนี้ค่ะนี่ก็ต้นตำแหน่ฝรั่งค่ะหู้ซื้อกว่เม็ดออกหรือยังนะคะเม็ดน่าจะเริ่มออกเนาะค่ะเนาะเพชรมาตัดสาโพดค่ะเพชรกสิตัดนี่แหละค่ะไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดนี่ไปทำปุ๋ยนะคะเป็นการคิดพิดมหันค่ะใส่ใส่สุดมาเห็ดสวนเนาะค่ะเนาะเวลานางมันก็จะล่ำบากนิดน่งคอมาเจอตำแหน่อีกว้ายกันจำตำแหน่ดาดนี่บหูว่าจะเกิดไรขึ้นนะคะเด้อคิดเอาเองนะคะเด้อโอ้ยนี่ก็สิปซับค่ะ เฟ็ดก็ใส่อันนี้แหละค่ะสับไปเลยบ่าตองหยาดนะคะเอาตอนทีบพะท่านไม่หมากเลยคะ่ะไมยถึงนี่ค่ใส่ใส่กันไก่ตัดเลยคะ่ะเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดปะะุ๋ยค่ะอย่าเอาตอนทีเม็ดตอนทีไม่เม็ดเลยคะ่ะเดี๋ยวก็คันเม็ดลวงนี่ว้ายเต็มสวนเลยค่ะ ต้องเอาใบประมาณนี้นะคะต้นประมาณนี้นะคะนี่การทำปุ๋ยไว้คันเรียบร้อยนะคะผิดมหันผิดมหันใส่อันนี้มาตัดใบใบอร่อยนะคะเขาเรียกว่าใบไอ้นัฝรั่ง ใส่เดมเมดค่ะบอตองเกียงนะคะอะไรที่เป็นพืชค่ะนะโ้ยตัดจำจำไม่มี่ีน้องคะถ้ามันจำแล้วมันจะดีค่ะนะมันจากสิบุเดดาาเท่าเน,นาะต้องไปเอาขาดค่ะมันกสิทุรักทุเลนนิดน,นึงนะคะอยากงามหลาใส่กระโปรงมาตาดขนมาตัดตน้นอ่าตน้น ตำแหน่ฝรั่งค่ะกะสิขั้นแน่นิดหนึ่งอร่อยประมาณนี้ค่ะนั่นละค่ะเผ็ดตัดแล้วเผ็ดกะสิเอาไปแช่ในน้ำนะคะเด้อมาเบิงในการแช่น้ำไว้สองอาทิตย์ค่ะโอ้ยกินหอมค่ะแต่ว่าประโยชน์นี่สุดยอดค่ะขงังหลังเผ็ดก็เป็นท่าค่ะนั่นละค่ะโซ่กลนให้ <laughs> คนนฟานไปฟันมาเนาะคะ่ะ พ่อมาร์กแล้วเนาะค่ะเนาะเข้ากระใดแบบนี้ค่ะเขาก็จะเอาตรงนี้ออกทิมเด้อค่ะเด้อเหลือไหวจะหนาไปฮดพักค่ะ